With compliments eh.
Is it? What is that?
Can you like buy from the hotel?
สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาทัวร์ห้องพักที่โรงแรมโอเอเชียนะคะ ที่เกาะเซนโตซาประเทศสิงคโปร์นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องพักเรียบร้อยนะคะทุกคน ทุกคนอยากจะบอกว่าห้องพักเขาก็ มีสัดส่วนแล้วก็ใหญ่โตพอสมควรนะคะ อันนี้จากประตูทางเข้ามานะคะ เปิดประตูเข้ามา เราก็จะเจอโซฟาแล้วก็ทีวีแล้วก็ coffee bar นะคะ นี่อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมี welcome drink แล้วก็ผลไม้ขนมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟแก้วน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เย็น นะจ๊ะ Yes เอ่อผู้ช่วยของเราตอนนี้ก็คือยังไม่ใส่กางเกง และอย่าได้ได้ถอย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  replay กลับมาใหม่ โอเค และถัดจากห้องนั่งเล่นมานะจ๊ะ นี่ก็จะมีประตูสองบานพึบปึ๊บ แล้วก็จะเปิดเข้ามาแบบนี้อู
I can take virtual view.
้ ในห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนของเราก็จะมีทีวี แล้วก็ นี่เห็นไหมทุกคน เขาทำห้องออกมาได้ เป็นสไตล์แบบเหมือนบ้านฝรั่ง เนี่ยเห็นไหมเห็นเป็นหลังคา slope สวยงามมาก และถัดจากห้องนอนนะคะ เตียงก็ king size
I saw king size.
พึบ นี่ไง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋า สัมภาระของเรา แล้วก็จะมีตู้เซฟนะคะ ไว้เก็บ ทรัพย์สิน ก็จะมีกระจกด้วย ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดคลุม เตารีด แมทสำหรับไปเล่นโยคะแล้วก็ นี่ เออ ใหญ่โตมากนะคะทุกคน เป็นประตู
Actually nothing eh.
What can I see?
อันนี้ก็ประตู
What to eat?
ประตูอันนี้สำหรับ โอ๊ยเอ้ยก็เปิดยากแค่
No one.
สำหรับห้องอาบน้ำนะคะ ในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็น
Come here play game then you go.
แบบนี้เลยนะคะฮารุฮาราฮามาฮาเมาอยู่ และนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ นี่ สวย ถ้ามีโอกาสก็จะทำบ้านแบบนี้เลย ให้มันมีสอง สองอ่างแบบนี้ นะส่วนด้านล่างก็จะเป็นของที่โอ้ sorry และถัดมานะคะก็จะเป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำก็จะมีทั้งแบบแบบที่ฝักบัวน้ำจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมีทั้งแบบนี้ นี่สองนะคะ ก็มีทั้งน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะคะ ก็สบู่แชมพู แล้วก็ครีมอาบน้ำอืม ก็จะเป็นในส่วนของห้องส้วมนะคะ ก็โอเคอยู่ไม่อึดอัดเท่าไหร่นะคะ โอเคและตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า นี่ โอเคอยู่ Let's go eat.
Now you are.
ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับโรงแรม โอเอเชียสิงคโปร์บอกแน่นอย ไปทุกหม่องเลย ไปใส่กางเกงแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยหิวมากแซนเดอร์ทำอะไร ใส่ใส่รองเท้าบะถือข้างเปลี่ยนออกเดี๋ยวนี้ ผิด
God is normal.
Wrong is the wrong side. Yes. Done.
We have a pet.
Wait first. Press for a while. ไปหาข้าวกิน กัน ไปกินกัน ตายแล้วเพราะยังนี่ก็ตามโทรศัพท์
Thunderstorm.